はい、もう少しだけ。
โอเค ครั้งนี้ผมว่าจะมาทำทางใต้ดิน ซึ่งจะเป็นทางจากบ้านผมตรงนี้ไปฟาร์ม skeleton ด้านล่าง ฟาร์ม skeleton ตรงนั้นก็ ผมไม่ได้เป็นคนทำเอง คุณลูกชิ้นเขาทำ และทีนี้คือแบบ คือทางมันไม่ค่อยจะดีอ่ะ <laughs> ก็เลย แล้วมันมีคนตัดตายแถวนี้บ่อยมาก ก็เลยจะมาทำทาง อันนี้ก็ขุดหินเตรียมไว้แล้ว นี่ก็ถือว่าน้อยแหละ ก็ขุดเอาจากแถวๆนี้ ซึ่งเดี๋ยวพื้นที่ตรงนี้กะว่าจะทำอะไรในอนาคต แต่ที่แน่คือเราจะมาเอาหินตรงนี้ไปทำทางก่อน ก็เตรียมมาเยอะอยู่ เยอะ มันไม่ถือว่าเยอะนะ ที่แน่คือเราทำทางจากตรงเนี้ยลงไปด้านล่าง เดี๋ยวลงไปถึงตรงไหนเดี๋ยวพาไปดูก่อน แล้ว <laughs> ลงมาลึกด้วยนะ ตาม skeleton อ่ะมันอยู่ด้านล่าง แต่ทางถ้ำเดี๋ยวค่อยปรับแก้อย่างน้อยทำเป็นทางเดินให้แบบคนเดินลงมาได้แบบไม่ต้องกลัวตายก่อน ส่วนทางเนี้ยคนลงมาไม่ตายแล้ว จริงๆ ถ้าตายก็คือ ก็แล้วแต่คุณอ่ะ เนี่ยฟาร์ม skeleton ก็คือคุณลูกชิ้นเขาทำไว้ก็น่าจะมี ghost spawner skeleton อยู่แล้วก็มีน้ำอะไรเนี่ย skeleton มา มันก็ยิงเราไม่ได้ แล้วก็ตี ตี ตี กระตุก โอเค แล้วก็ตีอย่างนี้ แล้วก็เก็บเวล พอไม่มี hopper แล้วนะ เดี๋ยวค่อยมาทำ เดี๋ยวค่อยมาทำ ตอนนี้เรามาทำทางก่อน เพราะมีคนตายบ่อย ตายบ่อยมาก แต่ไม่บ่อยเท่ากับในนรกอะนะโหด้านบนนั้นเลยเหรอ เดี๋ยว ตัวค้าไปไหน ค้าไปนี่ อ๋อ ใช่ ควิกคว้า ควิกคว้า ควิก ควิก ควิกคว้า ควิก ควิกคว้า นั่นแหละ ของ วานิลาทวีกอะ ใช้ได้แล้ว ไม่ใช่ เวล็อกทวีก กลับมาใช้ได้แล้ว ก็น่าจะปรับแก้เรื่องอะไรของเขานั่นแหละ ก็เลยกลับมาใช้ได้ แต่ก็นั่นก็นั่นแหละ ตอนนี้กลับมาใช้ได้แล้ว สามารถไปดาวน์โหลดได้ กูจะทิ้งลิงก์เหรอ ไม่ไปหาเอง ตรงบันไดเราก็ทำเป็นบันไดแบบนี้แล้วกัน นี่อย่างนี้ แล้วก็ต่อลงไปด้านล่างเรื่อยๆ ใช้เวลานานอยู่ โอเค ทีนี้เราก็ วางเป็นทางเดินยาวไปเลย นี้ ตีโค้งลงอ่ะยังไงดี ตีโค้งลงอย่างนี้แล้วก็ปื้ดลงยาวเลยเหรอ หรือว่าเอาเชื่อมตรงนี้แล้วก็ค่อยปื้ดลงยาวๆลงยาวมันจะไปลงตรงไหน เราจะพยายามเล็งให้ลงตรงนั้นแล้วกัน โอเค จะพยายามเล็งให้ลงตรงนั้น งั้นก็เดี๋ยวปื้นมาตรงแม่น้ำตรงนี้แล้วก็ปื้นมาแถวนี้ โอเคโอเคได้ไอเดียละ นี่แหละอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้คนแถวนี้ตายอ่ะ ลามช้างแล้วมันเกิดเยอะด้วยนะประเด็น ตรงนี้น้ำมาจากตรงไหนอ่ะ เดี๋ยวต้องไปอุดถึงด้านบนเหรอ แต่ไปดูที่น้ำมาจากตรงไหน โอเค อุดน้ำไว้เลยแล้วกัน ตรงนี้ใช่ไหม ใช่ประมาณตรงนี้แหละแล้วก็เดี๋ยวค่อยปืดลง ตรง โอเค ตรงนี้เดี๋ยวเราทำเป็นหินลงมาอย่างนี้แล้วกัน ให้มันเป็นเหมือนเสา ให้มันดูแบบแข็งแรง โอเค ให้มันดูแข็งแรงแข็งแรงนิดนึง เอ๊ะหรือว่าผม มันจะดีไหมอะถ้ารูปทรงอย่างเงี้ย หรือว่าค่อยดิ่งลงถ้าดิ่งลงมันจะถึงเลยไหม ดิ่งลงอย่างเงี้ยดีแล้วแต่ หรือว่าค่อยดิ่งลงพอจนถึงทางตรงนี้ เนี่ยพอถึงเหี่ยวเนี่ยค่อยเริ่มดิ่งลง ยังไงดี เนี่ยจะดูดีกว่าไหม เอ้ยดูดีนะเออเนี่ยอย่างเงี้ยลงไปดูดีกว่า ลงยาวๆอย่างนี้ รวดเดียวเลย มันมีแบบทางชุดทางชุดลงอะไรนิดนึง อย่างนี้แหละแล้วทีนี้พอถึงตรงนี้แล้วก็ปืดลงเลย ปักไว้ก่อน ผมเสียแบบทำไปทำมาแล้วมี creeper เดินมาจากไหนไม่รู้แล้วมาระเบิดเหลือเกินอ่ะ โอ้แล้วก็วางลงไปข้างล่าง โอ้โหทางค่อนข้างอันตรายนะ เฮ้ยลงทางตรงนี้พอดีเลยนี่ อย่างนี้ก็น่าจะโอเคเลย ตรงนี้ก็วางนี้ ว้าว โอเค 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 ทุกคนเห็นแล้ว ถึงแม้ภาพมันน่าจะกระตุกโคตรๆเลยช่วงเวลานั้น โอ้ my god ผมไม่รู้ทำไมมันถึงกระตุกอะตอนอัด แต่เดี๋ยวไปปรับเพิ่มแล้วกัน ฮะ นี่พอมาถึงตรงนี้ เชื่อมตรงสะพานตรงนั้นดีไหม แล้วให้มันทะลุไปเลย จะเปลี่ยนจากไม้หรือจะใช้เป็นไม้เหมือนเดิม ใช้เป็นหินเนาะ เปลี่ยนเป็นหินแล้วกัน ฉันทุบออกเลย ตึ๊บ แล้วก็ขุดตรงนี้ ความสูงเอาไปเท่าไหร่ 3เนาะ ทำเป็นความสูง3แบบมาตรฐานไปเลย นี่โอเค ทำแค่ตรงนี้แหละ เพราะว่า อย่างนี้ก็ถือว่าลงมาได้อย่างปลอดภัยแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเราแบบทำทางข้างๆแบบ อันนี้หน่อย เวลาเดินจะได้แบบไม่โดน ไม่แบบเผลอเดินตกหรือว่า โดนตัวอะไรสอยร่วง เราใช้เป็นนี้แล้วกัน วางยังไงดี ถ้าวางอย่างเงี้ยไม่ตกแน่นอน แต่มันปักท็อตไม่ได้ <laughs> ยังไงดี เอ้ยหรือปักท็อตด้านล่าง หรือยังไงดี หรือมีแง่งอย่างนี้ 2-3 แง่ง แล้วก็ปักท็อตด้านบน work ไหม พับ อย่างเงี้ย ก็ได้แหละ เอ้ย แต่ปกติเวลาเราเดินเราไม่เปิด auto jump นะ เพราะฉะนั้นอะ เราไม่เป็นไรแน่นอน แต่คนอื่นอาจจะเป็น เอางี้ ถ้าเอางี้ แล้วแต่ว่าใครจะกระโดดลงไปเอง ลองทำกับสะพานตรงนี้ก่อนไหม คือเราจะทำยังไงให้คนไม่ตกลงไปอะ เวลาอยู่เงี้ย อย่างเงี้ยหรอ เอ้ย ก็ได้อยู่นะ แต่มันจะไม่สวยไง ลองดูกัน จริง มันไม่ค่อยสวย เพราะฉะนั้นเราเอาแค่สุดตรงนี้แหละ เราเอาแค่ตรงสะพานที่มันดูเสียวๆ ส่วนที่เหลือก็แล้วแต่คนแล้วกัน ว่าเขาจะเปิด auto jump ไหม ถ้าเปิดก็บ๊ายบาย ไม่บ๊ายบายหรอก กระโดดกลับขึ้นมาได้อยู่แหละ แต่จะกลับมาแบบมีชีวิตไหมก็อีกเรื่องนึง อย่างเนี้ย อย่างเช่นเนี้ย กลับมามีแบบมีชีวิต <laughs> ตรงนี้ทุบออกเถอะ มันน่าเกลียดอะ เอาท็อตเอา อย่างนี้ นี่สว่างอยู่ เอาอย่างนี้พอ แล้วไงต่อ ปึ๊บ แล้วก็ทุบตรงนี้ออก วางคือโอเค วางตัวใหญ่ แตก แล้วยิ่งเป็นตัวเล็กยิ่งน่ารำคาญกว่าเดิมอีก คอยดูในอนาคตเดี๋ยวผมจะทำฟาร์ม slime ตรงนี้ ตรงนี้มันเกิดเยอะใช่ไหมแต่ทำฟาร์ม slime ตรงเนี้ยแล้วก็แบบทางเดินผ่านมาดูฟาร์ม slime ดู slime ตาย เอ้ยน่าสนนะแบบทำทางเดินอะแล้วก็แบบเดินผ่านฟาร์ม slime เอ้ยแล้วฟาร์มต่อไปก็เป็นฟาร์ม skeleton โอเคนี่ถือว่าโอเคแล้ว นี่ก็ถือว่าทางก็ถือว่าดีขึ้นแล้ว อันนี้เอาแค่นี้ไปก่อนเดี๋ยวในอนาคตค่อยมาแบบปรับแก้อะไรเพิ่มเติม ซึ่งนี่ก็ถือว่าโอเคแล้ว ก็มันขึ้นลงได้สะดวกขึ้นแล้วก็ถือว่าโอเคแล้วฮะ ส่วนหินที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเอาไป ทำ ทางในนรกต่อแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีคนโง่ ตกทางตายเพราะว่าทางในนรกค่อนข้างหวาดเสียว นั่นแหละ โอเค ก็เราทำทางมาแล้วก็ มันก็เดินสะดวกขึ้นอันนี้เห็ดใครวะเห็ดเกวย โอเคก็ นี่ ทีนี้ถ้าใครจะมาฟาร์ม skeleton ก็มาทางบ้านผมได้ แต่ในอนาคตน่าจะทำประตูเรื่องอะไรที่มันพิเศษกว่านี้ แล้วก็เดินลงมาได้เลย อย่างนี้เดินตรงไปฟาร์ม skeleton ฟาร์ม skeleton ก็มันก็ถือว่าโอเคแต่ว่าในอนาคตอาจจะมีการทำอะไรเพิ่มเติมอาจจะมีระบบฆ่าอัตโนมัติอาจจะมีระบบดอง skeleton ให้มันไว้เยอะๆยังไงก็ ถือว่าโอเคแล้วล่ะสำหรับคลิปเนี้ย